ถ้าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมว่าใครที่ตัดสินใจดูเรื่องนี้น่าจะเป็นเพราะ เหตุผลเดียวกันกับผมก็คือมันเป็นเหมือนเรื่องสุดท้ายนะ ทาง ทีมพากย์พันธมิตรเนี่ยพี่โต๊ะนะครับหัวหน้าทีมนะเขาก็ออกมาประกาศว่าแบบล้างมือในขันทองคำ <laughs> ล้างมือเรียบร้อยนะครับล้างมือ เรียบร้อยแล้วบอกพอแล้ว พันธมิตรมันก็ แอบใจหายนะว่าหลังจากเนี้ยพันธมิตรก็จะกลายเป็นเหมือนเรื่องราวที่คนแก่เมาส์กัน ถ้าเป็นรุ่นผมก็จะแบบสมัยก่อนจะมีพันธมิตรให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยเราบอกคนรุ่นหลังก็จะแบบเหมือนเป็นเรื่องเก่าๆแก่ๆขมๆที่คุยกันแล้วก็อมยิ้มนะครับจริงๆนอกจากพันธมิตรน่ะผมโตมากับนี่เลยให้เสียงภาษาไทยโดยอินซี <laughs> คุณทันไหม พันธมิตรอินซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอินซีเหมือน ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันไอ้ทีมพากย์อินซีครับเขาไม่มีแล้วหรือเขาเปลี่ยนชื่อหรืออะไรผมไม่ได้ตามเลยนะเพราะว่า เหมือนเขาหายไปสักพักใหญ่แล้วครับเหลือแค่พันธมิตรนี่แหละแล้วพอมายุคสมัยปัจจุบันน่ะผมเข้าใจพี่โต๊ะกับทีมพากย์พันธมิตรนะว่าคือมันก็ ถึงเวลาแล้วแหละที่อาจจะต้องแบบล้างมือในอ่างทองคงทองคำอะไรก็ว่ากันไปนะครับยุติบทบาทของทีมพากย์พันธมิตรแยกกันไปรับงานก็คือนักพากย์ทุกๆท่านเนี่ยเขาก็รับงานกันอยู่นะครับแค่ว่าไม่ได้รับกันในนามพันธมิตรแล้วเท่านั้นเองถ้ามีสมมุติอย่างมังกรหยกเรื่องใหม่หนังเฉินหลงหนังฮ่องกง comedy ที่ต้องการกลิ่นอายแบบพันธมิตรอีกอ่ะนายทุนก็สามารถจ้างได้ถูกไหมครับก็ติดต่อกันเป็นคนๆซึ่งมันก็แล้วแต่ connection ใคร connection มันถูกไหมอ่ะเรื่องนั้นก็ว่าไปแต่มันก็แอบใจหายนะพันธมิตรไม่มีแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง เรื่องราวของมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาจะเล่าเจาะไปที่อึ้งยงนะครับซึ่งเหมือน ช่วงสักปี 2-3 ปีเนี่ยแบบ 2021 หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่นานเนี่ยนะแบบไม่นานเนี่ยแหละมันเป็นเหมือนแบบซีรีส์เป็นเหมือน เป็นตอนๆอ่ะเป็นซีรีส์เป็นตอนๆก๊วยเจ๋งอึ้งยงเนี่ย ผมก็ไปทวนๆลากๆเพราะว่าเรื่องราวที่ผมไปดูในโรงเนี่ยไอ้จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย กูพูดตามตรงว่าพูดเร็วสัตว์ <laughs> เหี้ยเล่าแบบงงกันไม่ทันแต่พอที่จะเข้าใจเนื้อเรื่องอยู่ว่าเราคร่าวๆนะก็คือก๊วยเจ๋งอึ้งยงเนี่ยเขามาพบรักกันโดยบังเอิญแล้วตัวก๊วยเจ๋งเนี่ยเขาเหมือน มีคัมภีร์9อิมในเรื่องมันจะมีคัมภีร์9อิมใครจำได้ก็คือแบบท่องได้รู้คัมภีร์นี้ก็จะแบบเหมือน ลมปราณเพิ่มพูนเก่งเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคัมภีร์ที่ จอมยุทธ ทั่ว ราชอาณาจักรทุกคนเขาก็อยากได้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบใครได้ไปก็จะแบบเก่งขึ้นผิดหูผิดตาพระเอกก๊วยเจ๋งเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขามีอยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็มีการไล่เนี่ยชิงคัมภีร์กันระหว่างทางมันก็จะเป็นการแบบหนังจีนกำลังภายในจะชอบเป็นอย่างเงี้ยเหมือน มีความลับอะไรบางอย่างอย่างในเรื่องเนี้ยนางเอกกับพระเอกเนี่ยเข้าใจผิดกันต้องพูดว่าพระเอกเลยนะพระเอกคนเดียวไอ้กล้วยเจ๋งเนี่ยมันเข้าใจอึ้งยงผิด มันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนคล้ายๆกับสวนดอกท้ออะไรสักอย่างอะที่บ้านของ อึ้งยงพ่อเขาเป็นมาร เป็นมารอาวุโสเก่งเลยนะมารเก่งเลยแล้วกล้วยเจ๋งเขาจะมีแก๊งอาจารย์เขาอย่างนี้แล้วกันนะมีแก๊งอาจารย์เขาเจ็ดประหลาดเจ็ดแปลกอะไรนั่นนะ <laughs> นะครับแล้วก็ โดนเหมือนโดนลอบทำร้ายโดนฆ่าใช่ป่ะแล้วก็แบบไปฆ่าที่บ้านของอึ้งยงอะไรเงี้ยโดยที่มีมารพรรคมารน่ะฝั่งหนึ่งไอ้ที่มารที่แม่งพิษงูอ่ะจำชื่อไม่ได้อะแต่มันจะมีมารพิษงูใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตอยู่แล้วมารที่เป็นพิษงูใช่ไหมมันก็จัดฉากจัดเฉิกนี่สร้างความเข้าใจผิดไงปั่นประมาณนั้นเป็นมารนอกจากเก่งวรยุทธ์เลยปั่นเก่งด้วย <laughs> ก๊วยเจ๋งอึ้งยงก็แบบเข้าใจผิดกันแล้วส่งผลให้ก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงจริงๆเป็นตัวติดกันมากรักจริงๆก๊วยเจ๋งนี่คือติดกีนะ ก๊วยเจ๋งนี่คือจอมยุทธติดกีนะ <laughs> เจอกันแป๊บๆอ่ะมึงรักง่ายพอๆกับไอ้เดอะโครอ่ะไอ้เดอะโครก่อนหน้านี้ที่แบบหดหูได้โคตรเท่อ่ะนั่นน่ะรักง่ายพอๆกับไอ้เหี้ยนั่นเลย <laughs> แต่อันนี้คือแบบนี้ยังมีมาดหน่อยไงไอ้ยังเป็นจอมยุทธใช่ไหมแล้วไอ้ก๊วยเจ๋งเนี่ยเขาก็โดนมารปั่นใช่ป่ะแล้วเขาก็เข้าใจผิดว่าแบบพ่ออึ้งยงอ่ะมารน่ะพ่อเธอเป็นมารใช่ไหมแล้วพ่อเธอฆ่าอาจารย์ฉันโอ้โหตุยยกการ์ตูนเลยใช่ป่ะแล้วก็โกรธแค้นไม่เอาแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วใครบอกติดกีไม่ติดไปแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยพลัดพรากจากกันโดยที่ในเรื่องภาคนี้นะจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะเข้าใจผิดกันอะทั้งคู่ก็เหมือนตัวติดกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วเคยแบบ ทำสัญลักษณ์กันไว้หมายถึงว่าเคยตกลงกันไว้ถ้าพลัดพรากจากกันให้ทำแบบนี้1 2 3 4แล้วเราจะมาเจอกันคือไม่มีทางที่จะหากันไม่เจอภายในอาณาจักรจอมยุทธอันกว้างใหญ่ ไพศาลนี้ไม่มีทางที่เราจะหากันไม่เจอให้เดินตามกังหันลมมีเขียนตัวหนังสือไปเหมือนเขียนกอไก่ หากังหันลมให้เจอถ้า ที่ใดมีกังหันลมอันนี้กังหันลมไม้ๆเล็กๆแขวนอยู่นั่นหมายถึงข้ามาตามหาเจ้าและข้าเคยมาตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วให้มองหากอไก่สมมุตินะมองหากอไก่เอ้ยกอไก่อยู่ตรงก้อนหินให้ดูเลยว่าหางกอไก่ชี้ไปไหนข้าเดินไปทางนั้นแหละ <laughs> อะไร feel นั้นเขาก็หากันเดินทางทั้งเรื่องกันเนี่ยมีอย่างเงี้ยนะครับตลอดทั้งเรื่องก็จะมีการเดินทางตามหากันแล้วก็ระหว่างทางมันจะเล่นเหมือนซีรีส์จีนจะมีอย่างงี้บ่อยๆแบบว่าจะบอกแต่ไม่บอกจะรู้แต่ไม่ให้รู้ มึงอึ้งเหมือนแบบ จริงๆมึงแค่เดินไปบอก ก็คือจบปมปัญหานี้คลี่คลายมันคล้ายๆกับว่าปมปัญหาเนี่ยจะคลี่คลายง่ายๆแค่มึงพูด เพื่อน <laughs> อีเจ๊อึ้งยงนี่ก็แบบ มึงรักก๊วยเจ๋งมากก๊วยเจ๋งนี่คือแบบอุ้ย ศิษย์พี่ยงยีก๊วยเจ๋งเรียกยงยีจำได้แล้วยงยีอียงยีนี่ก็แบบเฮียแบบนั้นไม่ได้ฉันตอนเนี้ยพี่ก๊วยเจ๋งเขาไปเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นลูกหลานมองโกอยู่ก๊วยเจ๋งมันแบบพ่อเขาโดนฆ่าตุยใช่ไหมแล้วแม่เขากับตัวก๊วยเจ๋งเนี่ยก็มาแบบหนีระหกระเหเร่ร่อนมามองโกช่วยไว้แล้วพวกฝั่งมองโกนี่เขาเลี้ยงก๊วยเจ๋งโตมาก็เหมือนแบบเป็นบ้านหลังที่สองเขาอะไรอย่างนั้นนะแล้วเขาก็เหมือนรับศึกรอบด้านอยู่ประมาณนั้นแล้วไอ้ยงยีนี่ก็แบบเฮ้ยพี่ก๊วยเจ๋งตอนนี้พี่ก๊วยเจ๋งกำลังเครียดฉันไม่อยากเปิดเผยตัวให้เป็นภาระกูไม่เข้าใจการที่มึงเปิดเผยตัวมันจะเป็นภาระตรงไหนมึงเห็นอยู่แล้วว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยแม่งแบบไอ้เหี้ยคือเมียก็ไม่เอานะคือที่บ้านเขาเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนจะพูดว่าคุมถุงชนก็ไม่ได้จริงๆแม่เขาก็ไม่ได้คุมถุงชนขนาดนั้นหรอกแต่อาจจะด้วยเขาเรียกอะไรทัศนคติไง รูปแบบของประเพณีอะไรต่างๆใช่ไหมที่แบบถ้าผู้ใหญ่เล็งเอาไว้เราก็แบบเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่ feel นั้นคล้ายๆกับว่าผูกข้อมือกันไว้แล้วนะมีเจ้าสาวที่ผูกข้อมือกันไว้แล้ว มึง อียงยีอีสัตว์มึงก็เห็นว่าอีก๊วยเจ๋งนี่คือแบบ โอ้ย ผมเข้าใจ น้องยงยีผิดผมอยากเจอน้องยงยีอีเฮียเนี่ยบ้านมึงจะบึ้มมันยัง <laughs> หนีออกจากบ้านพูดว่าหนีไม่ได้ขอแม่อะไปขอแม่กับขอพ่อบุญธรรมมันตีตัวเองเป็นพ่อบุญธรรมเลยมันจะมีกษัตริย์ขานใช่ไหมนับถือก๊วยเจ๋งมันเป็นลูกคนหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับเขาก็แบบกำลังศึกรอบด้านบ้านจะบึ้มเอาง่ายๆอะก๊วยเจ๋งเนี่ยบ้านมึงกำลังจะบึ้ม ยังขอพ่อขอแม่ขี่ม้าตามหา Ophtus แว่นกรองแสงที่จะช่วย protect สายตาคุณจากแสงสีฟ้าไม่ให้มันทำร้ายและทำลายดวงตาของคุณและถ้าใครต้องการวากุวากุตัวนี้ก็สามารถเข้าไปจับจองที่เพจ Ophtus ก็ได้หรือเว็บไซต์ Ophtus ก็ได้นะครับจริงๆมันมีตัวกันแดดอีกตัวหนึ่งใช้ดีเหมือนกันหล่อเท่เหล่ท่อไม่แพ้กันและอย่าลืมนะโค้ด WormMovies ลด100 บาทครับก๊วยเจ๋งเนี่ยบ้านมึงกำลังจะบึ้ม ยังขอพ่อขอแม่ขี่ม้าตามหากีมึงนึก <laughs> แล้วอีอึ้งยงเนี่ยยงยีนี่มึงก็เห็นว่าแบบอีก๊วยเจ๋งนี่คือแบบโอ้ยร้อนรุ่มร้อนเล่าขนาดไหนมึงก็ไม่ยอมไปบอกแล้วกูก็คันเด็กคันเนี้ยพอมัน <laughs> ประเด็นก็คือแค่มึงพูดเว้ย ถ้ามึงพูดนะมันจะไม่เป็นภาระเลยมึงแค่พูด มึงฉลาดอะ เป็นไอ้นี่ด้วยเป็นอะไรนะผู้นำพรรคยาจกอ่ะเป็นผู้นำพรรคยาจกไปแล้วโอ้โหมึงไม่ธรรมดาเอาง่ายๆมึงไม่ได้แบบสาวกระโปกกระโปโลมที่ไหนแบบตาสีตาสาไม่ใช่ไงมึงมียศมีตำแหน่งมึงมีภาระหน้าที่มึงเก่งไม่ธรรมดาเอาง่ายๆมันเรื่องอื่นรู้หมดเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องความรักนี่มันแบบ วาย <laughs> ประสบการณ์ช่างน้อยนิดแต่แบบคือนางเป็นห่วงว่าแบบอีกล้วยเจ๋งเนี่ยจะแบบคิดเยอะคิดมากกูว่ามึงไม่บอกเนี่ยอีกล้วยเจ๋งเนี่ยแม่งมันดูร้อนรน <laughs> ดูคิดเยอะกว่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยและแล้วเรื่องราวก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งหนังจีนส่วนใหญ่จะใช้อย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันนะแบบว่า ไม่ยอมบอกอึกอักอึกอักจะบอกเฉียวไปเฉียวมาเฉียวไปเฉียวมาจริงๆละครไทยบ้านเราก็เล่นมุกเนี่ยละครไทยบ้านเราก็เล่นแต่ถ้าเปรียบเทียบเฉพาะมุกนี้นะบ้านเรายังเล่นน้อยกว่านี้ บ้านเรายังจะไปทางแบบพ่อแง่แม่งอน พ่อตาแม่ยายบ้านเราไปเน้นเรื่องแบบคุณธรรมไปเน้นเรื่อง ต่างชนชั้นอะไรเงี้ยคำว่าต่างชนชั้นนี้เป็นไม่ได้แบบเหี้ยอะไรลึกซึ้งมากนักก็แค่แบบ ถ้าพระเอกรวยไหนก็ต้องจนถ้านางเอกรวยพระเอกต้องจน บ้านคนรวยก็ต้องเหยียดคนจนอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราจะไปเล่นเรื่องนั้นซะเยอะแต่นี่คือถ้าใน part ความรักของทางฝั่งจีนผมรู้สึกผมเห็นบ่อยนะไอ้มุกแบบเนี้ยแบบว่า ไม่บอกอย่างเช่นแบบ เหมือนในเรื่องเงี้ยอึ้งยงมันไปเจอกับจริงๆมันก็อยู่กันกับว่าที่พูดอย่างเงี้ยกันนะมันจะมีว่าที่เมียลูกสาวมองโกตรงนั้นน่ะเขาจะว่าที่ก็แต่งกับก้วยเจ๋งใช่ไหมสองคนก็อยู่กันก็เล่นเป็นเหมือนแบบพ่อแง่แม่งอนอยู่ช่วงนึงใช่ไหมเป็นเหมือน rom-com ติด rom-com อยู่ช่วงนึงนะครับแล้วก็เนี่ยขยี้อยู่ตรงเนี้ย rom-com พ่อแง่แม่งอนจุกจุกจิกจิกอย่างเงี้ยอยู่ช่วงนึงใหญ่ๆเลยระหว่างทางก็เล่าถึงปัญหาว่ามองโกจะต้องยกทัพผ่านเมืองนั้นเมืองนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีการผ่านเมืองซึ่งไอ้เมืองที่ผ่านเนี่ยก็เป็นเมืองเหมือนบ้านเกิดของก๊วยเจ๋งนั่นแหละนะครับแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหากันมองโกต้องผ่านสุดท้ายแล้วไอ้เมืองเนี้ยเขาไม่ให้ผ่านใช่ไหมก็เกิดการจะต้องแบบเหมือนตีฝ่าไปเพราะว่าเขามีแผนไม่มีอะไรของเขานะทำสงครามกันแต่ เรื่องมันไปไวมากประเด็นที่กูจะบอกคือมันไปไวมากอีสัตว์ตรงกลางมันเป็นเหมือนหนังรัก romantic comedy rom-com เอาง่ายๆแล้วไปตอนท้ายอ่ะกูได้ดูวรยุทธ์แบบท่าอึ่งอ่างพยองเดชที่อะไร <laughs> ตอนท้าย นะครับซึ่ง โอเคนะผมคือเตรียมใจมาแล้วไงว่ามังกรหยกอะเรามาดูแบบกำลังภายในแบบจอมยุทธยิงพลังแบบลมปราณแผ่ซ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แหละถ้าสมมุติแบบถามผมว่าแบบถือว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเราหวังแค่ว่าไปดูวรยุทธ์ไงแบบวรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งคือผมว่าหนังจีนอะงาน CG ผมซื้อนะมันไม่ได้อยู่ในระดับที่เรียวเว้ยเอางี้ CG ของจีนน่ะมันจะไปทางให้อารมณ์คล้ายๆแบบหนังอินเดีย แต่ดูดีกว่าหนังอินเดีย จริงๆนะถ้าพูดถึงคุณภาพของงานคอมพิวเตอร์กราฟิกอะเปรียบเทียบกันจีนกับอินเดียเนี่ยผมว่าเปรียบเทียบกันได้ของอินเดียเวอร์ๆเหมือนกัน สองประเทศนี้เขาทำหนังเวลาทำหนังแอคชั่นทำหนังบิวหนักๆอ่ะมันจะไปทางเวอร์ๆไปทางแบบ บิวอัพใหญ่โตกระเลิกกันไปแบบ พอสมควรนะครับของอินเดียมันจะเน้นไปทางแบบเวอร์ติดตลกตลกไปเลยใช่ไหมแต่ของจีนจะเป็นจอมยุทธเป็นวรยุทธเป็นนู่นนี่นั่นเราก็เห็นกำลังภายในปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมี <coughs> พรรคมารมีคนดีคนชั่วใช่ไหมแบบสู้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้ดู real หรือสมจริงอ่ะ ซึ่งข้อนี้ มันก็เป็นการเป็นจุดที่ให้หักคะแนนได้เว้ยคือมันดูไม่ real ดูไม่จริงมันดูแบบเห็นชัดอะว่านี่ CG นี่คอมพิวเตอร์กราฟิกซึ่งมันก็ต้องแบบหักคะแนนกันไปอะนะนิดๆหน่อยๆตามภาษานะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็น จุดที่คนดูทั่วไปน่าจะไม่ได้ซีเรียสกับมันและสำหรับหนังจีนกำลังภายในเพราะว่า เราไม่ได้ไป หาความ real นี่ถูกป่ะเราไม่ได้ไปหาความ real มันก็ไม่ได้ส่งผลกับ ความรู้สึกของคนดูเพราะว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยมังกรหยกพูดตามตรงนะถ้านี่ไม่ได้เป็นเหมือนหนังที่เหมือนเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของทีมภาคพันธมิตรอ่ะพูดตามตรงผมก็ไม่ดูเพราะผมไม่ใช่คนที่ตามมังกรหยกมาตั้งแต่แรก Star Wars ที่ผมว่ามีความรู้น้อยแล้วนะมังกรหยกผมรู้น้อยมากกว่าไปอีกคือแบบแม่งแทบแบบจำเหี้ยอะไรไม่ได้จำได้แค่ว่าสมัยก่อนมันจะมีแบบ เหมือน เอี้ยก้วยเซียวเหลงนึ่งมีเตียบอกกี้อะไรเงี้ย จำได้ละเลือนลางมากแล้วก็มีเนี่ย ก้วยเจ๋งอึ้งยงอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ เชี่ยแบบเยอะไปหมดอ่ะก่อนจะมารีวิวเนี่ยด้วยความที่ค้างใช่ไหมผมไปดูฟังพวกเขาสรุปมันจะมีช่อง YouTube มันจะมีแบบบางทีช่องที่เขาแบบสรุปเกี่ยวกับ ไทม์ไลน์ของมังกรหยกอะไรอย่างนี้เลยไงก็งงอยู่ดิ <laughs> ฟังสรุปแบบฟังสรุปก็งงอยู่ดี <laughs> โอ้ยตามยาก มากนะครับยิ่งชื่อตัวละครนี้พูดตรงๆนะ ของเกาหลีว่าจำยากแล้วนะโอ้โหนี่คือไม่จำไม่ได้อ่ะเชี่ยมันโอ้โหชื่อจำยากโอเคเรื่องนั้นว่ากันไป เอาเป็นว่านี่คือความรู้สึกของคนที่ไม่ใช่แฟนมังกรหยกแล้วกันนะครับภาพรวมเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยๆคือเรื่องเนี่ยจบหมดแล้วนะ <laughs> ที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือมันหมดแล้วนะทั้งเรื่องมีแค่นี้แหละครับแล้วก็ตอนจบเขาก็แบบบอกว่า ก๊วยเจ๋งก็อยู่คลองรักกับอึ้งยงแล้วก็ มีสงครามอีกมากมายหลังจากนั้นหลังจากจบเรื่องอ่ะเขาจะมีให้ดูแบบแปรขบวนนู่นนี่นั่น แล้วก็มีสงครามอีกมากมายที่ก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงจะต้องเผชิญนะครับแล้วก็ช่วยกัน mindset ของก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงก็คือพยายามลดความเสียหายอะไร feel นั้นนะ อยากให้มันแบบเป็นโลกที่น่าอยู่มากขึ้นเดี๋ยว feel นั้นก็ว่ากันไปนะก็เล่ามันคล้ายๆกับว่ามังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมัน service แฟนแบบ 100% แบบ service แฟนยิ่งกว่า Marvel service แฟนอีกคือถ้าคุณไม่เคยดูมังกรหยกมาก่อนผมกล้าพูดว่าน่าจะรู้สึกเหมือนผมเว้ยว่าก๊วยเจ๋งมึงรอกูด้วย <laughs> แม่งเอะอะขึ้นมาอีกแล้วแม่งคุยกันแป๊บนึงขึ้นมาอีกแล้วกูนึกว่านี่ไม่ใช่หนังแอคชั่นนึกว่านี่เป็นหนังม้า แม่งเอะอะขี่ม้าอีกแล้วเอะอะขี่ม้าอีกแล้ว เชี่ยแม่งไปไวมากแป๊บแป๊บอยู่นี่แป๊บแป๊บอยู่นั่นแป๊บแป๊บฝึกได้แป๊บแป๊บไปปราบกันแป๊บแป๊บสู้เผลอแป๊บเดียวสงครามแล้วสงครามปั๊บไอ้เหี้ยนั้นสู้ปั๊บปุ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 ๊บปั๊บทหารแล้วมึง นึกว่าจะได้เห็นสงครามตอนสุดท้ายอ่ะนึกว่าจะได้เห็นสงครามเห็นอะไรกันไอ้ชี้คนตั้งเยอะ คนแบบอู้ตั้งเยอะอ่ะสุดท้ายซีนสู้ตอนจบกูมาดูคนสองคนปล่อยพลังใส่กัน <laughs> มันก็จะแบบเหงาเหงานิดนึงเหมือนมึงเวลามึงเล่นเกมอ่ะเป็น Street Fighter เป็นเกมต่อสู้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเหมือน NPC เหมือนตัวละครที่อยู่ในฉากอ่ะแล้วเขาจะยืนมองแล้วก็แบบ เอา <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็มาดูแบบก๊วยเจ๋งมาดูก๊วยเจ๋งสู้กับจอมมารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคแหละคือโดยรวมอ่ะผมว่าถ้า แค่เฉพาะซีนที่ไอ้จอมมารกับก๊วยเจ๋งสู้มันก็สะใจดีเพราะว่าเราอยากมาดูอย่างนั้นไงมาดูมังกรหยกใช่ป่ะส่วนเรื่องราวทั้งหมดพูดตามตรงนะกูตามไม่ทันอ่ะ กูตามไม่ทัน <laughs> กูตามไม่ทันอ่ะแบบใครเป็นใครไอ้เหี้ยแล้วจอมมารนี่มาจากไหนแล้วเหี้ยมันเอ้าเหี้ยมันเป็นใครยังไงเหี้ยมันงงไปหมดแต่สุดท้ายผมอ่ะพอที่จะจับใจความได้จากไอ้ความสัมพันธ์ก๊วยเจ๋งอึ้งยงนั่นแหละความสัมพันธ์สุดท้ายผมก็จับเส้น rom-com ได้ ไอ้ประวัติมังกรหยกไอ้เส้นไทม์ไลน์ที่เขา เป็นเหมือนพรรคนู้นพรรคนี้ก๊วยเจ๋งอาจารย์7คนไอ้เขาเรียกอะไรไอ้สุดยอดจอมยุทธ5คนอะไรนั้นผมก็ไม่รู้จักนะ ไปนั่งดูก็งงแบบเขาบิ้วแบบเหมือนกับว่าต่อกัปตันอเมริกาไอรอนแมนด็อกเตอร์สเตรนจ์อะไรอย่างนั้นเลยนะประหนึ่งว่าแบบนี่คือตัวละครสำคัญถ้าใครเป็นแฟนมังกรหยกคงรู้จักมั้งแต่ผมไม่รู้ไงผมก็ว่า นะโปรโมท5คนนี้นะเท่มากเลยแต่ขอโทษทีครับใครครับเนี่ย <laughs> กูก็นั่งงงอยู่ใครวะเนี่ยทำไมดูเท่ผิดชาวบ้านผมเคยเห็นนะมั้งอย่างเนี้ย <laughs> จำได้แค่ว่ามันจะมีอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบยาจกอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะที่เขาแบบ ฝึกก๊วยเจ๋งแลกข้าวอ่ะที่แบบอึ้งยงไปทำไก่ต้มน้ำปลาให้กิน <laughs> แล้วฝึกมังกรหมัดมังกรอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะมีนั่นน่ะหนึ่งคนที่เราได้เห็นใช่ป่ะแล้วก็ไหลไปเรื่อยผมดันไปเกาะเส้น rom-com ไง เส้น rom-com ที่ตัวก๊วยเจ๋งอึ้งยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาไปก็เกาะตรงนั้นไปแล้วก็ไปดูความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นก็ขัดใจอย่างเดียวก็คือมาดูหนังกำลังภายในไงก็นึกว่าจะได้ดูซีนแอคชั่นเยอะกว่านี้มันก็เยอะซีนแอคชั่นมันน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะซีนแอคชั่นน้อยไปหน่อยน่าจะให้เห็นเยอะกว่านี้อีกอย่างหนึ่งคือเข้าใจไว้ว่ามันเป็นผลงานแบบฉีเคอะคุณถ้าใครติดตามทีมภาคพันธมิตรหรือหนังเขาเรียกหนังจีนกำลังภายในทางฝั่งพันธมิตรอ่ะเขาพากหนังกำลังภายในเยอะ ใช่ไหมแล้วก็ตัวนาโตะเองเขาคงมองว่าแบบเหมือนเป็นโปรเจกต์ใหญ่และฉีเคอใช่ไหมกลับมาทำหนังครั้งนี้แบบเป็นหนังฟอร์มยักษ์อะไรอย่างนั้นนะครับก็ถือโอกาสเอาหนังของฉีเคอครั้งนี้แบบมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นโอกาสปิดเลยประกาศปิดกับเรื่องนี้ไปเลยแต่ผมอะโดยส่วนตัวผมอะ ผมรู้สึกว่าเรา หลงรักทีมพันธมิตรจากหนัง comedy มากกว่าเราหลงรัก <coughs> ทีมพันธมิตรจากหนังแบบ action comedy อย่างเฉินหลงเฉินหลงเป็นหนัง action comedy นะสังเกตว่าหนังเฉินหลงอะช่วงยุคที่โด่งดังอาจจะเป็น action comedy ดราม่า จะน้อยดราม่าจะน้อยคือจะมีแค่ยุคหลังๆมานี่แหละที่มีดราม่าผสมอะไรเงี้ยนะครับกับหนังบางเรื่องของเฉินหลงเท่านั้นเองที่มีดราม่าผสมส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่าเฉินหลงเป็นหนัง action ติด comedy ใช่ไหมกับโจชิงฉือโอ้โหโจชิงฉือนี่คือแบบนึกถึงโจชิงฉือก็คือต้องพันธมิตรเท่านั้นถ้าดูหนังโจชิงฉือไม่ดูพันธมิตรคือแม่งแบบมึงบอดใจคนไทย <laughs> ประมาณนั้นน่ะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบจริงๆหนังเรื่องสุดท้ายพันธมิตรน่าจะเป็นหนังแบบ action comedy อะไรแบบนั้นนะแต่เข้าใจครับเฉินหลงเขาก็แบบเหมือน อายุมากแล้วอ่ะเขาก็เหมือนจริงๆเขาเกษียณได้แล้วแหละแต่เขาก็แบบนานๆมีหนังออกมาทีนานๆมีหนังออกมาทีกำกับมั่งโผล่ cameo หนังตัวเองมั่งอะไรเงี้ยเขาก็ลดบทบาทไปแล้วไม่ได้ดุดันดุเดือดตลกโปกฮาเจ็บตัวเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมส่วนโจชิงฉือนี่เขาก็แบบลดบทบาทแล้วไปละนะครับไปนั่งกำกับไปอะไรใช่ไหมเขาก็แบบเหมือนไม่ได้มีหนังโจชิงฉือให้พันธมิตรเหมือนแบบ นักเตะเซี่ยลิมยี่อะไรอย่างเงี้ยผมดูสมัยก่อนผมชอบมากเลยหนังเรื่องนี้ติดใจผมมากเลยโจชิงฉือเล่นเป็นเหมือนแบบครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ มันเป็นเหมือนหม้อหุงข้าวมันเล่นเป็นหม้อหุงข้าวเว้ยแล้วมันกินข้าวไม่ได้มันต้องกินถ่านอัลคาไลน์อ่ะ <laughs> ถ่านอัลคาไลน์แล้วมือซ้ายเป็นตะหลิวมือขวาเป็นทัพพีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตลกมากเลยอะไรยืดได้หดได้สักอย่างนี่แหละนะครับแล้วมีอีกหลายเรื่องที่เป็นหนังโจชิงฉือแล้วแบบพันธมิตรภาคตลกมากคือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่อะมันเหมือนใช้คำว่าพันธมิตรไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผมรู้สึกว่าแบบน่าจะปิดด้วย หนัง comedy อะไรอย่างเงี้ยเป็น action comedy อะไรอย่างเงี้ย มังกรหยกมันดูแบบเฉพาะกลุ่มไปนิดนึงอะถ้าใครเหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยอยากไปดูพันธมิตรอย่างเงี้ยโอ้ผมรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่กับคำว่าพันธมิตรในมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่มันไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่เขา service แฟนมังกรหยกไง แล้วแฟนมังกรหยกน่าจะเต็มอิ่มกว่าพวกเราที่ตั้งใจจะไปดูพันธมิตรประมาณนั้นแต่ก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวหนังถ้า ในมุมของแฟนๆมังกรหยกอ่ะเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ก็ดูดีนะอลังการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับตอนก่อนหน้านี้ผมไปย้อนดูมา งาน production ก็ต่างกันเยอะเยอะมากแล้วก็น่าจะถูกใจแฟนมังกรหยกมั้งผมไม่รู้นะไม่สามารถคิดแทนเขาได้นะผมก็คาดเดาว่าน่าจะถูกใจมั้งเพราะว่าโอ้หน้าหนังออกมา CG ก็ดูไอเรื่องเลียวมันไม่เลียวอยู่แล้วนะแต่ภาพรวมผมว่ามันก็ดูโอเคดูโอเคดูไหลเพลินๆดูมันดีช่วงสุดท้ายถึงแม้ว่ามันจะเหงาๆหน่อย <laughs> ทหารมายืนกันเหงาๆหน่อยแต่ก็ เราได้ดูก๊วยเจ๋งสู้กับจอมมารใช่ป่ะแล้วก็แบบโหมันอลังการนะ ปล่อยพลังกันวรยุทธ์ใช่ไหมก็ไปสนุกตอนท้าย อยู่นิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนมังกรหยกรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันก็ได้นะว่าชอบไม่ชอบหรือยังไงแต่ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าที่ดูเนี่ยดูเพราะพันธมิตร แค่นั้นเลย ที่เหลือผมรู้สึกแบบ คันขัดใจ <laughs> คันขัดใจขัดเอ้ยเฮียเอ้ยอีอึ้งยงเนี่ยขัดใจกูมากสุดเลย อีอึ้งยงเนี่ยอียงยี <laughs> อีใหญ่เนี่ยขัดใจกูมากสุดเลย นะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าในโซเชียลนะอันนี้มันไม่ได้เป็นดราม่าอะไรมากนะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่ามันมีแฟนมังกรหยกนะอยู่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆตัวละครก๊วยเจ๋งอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นตัวละครที่แบบเป็นพระเอกหล่อเหลาแบบหล่อกีลุกอย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นหนุ่มติ๋มเนิร์ดแบบเป็น คนที่หน้าตามันจะมีด้วยนะมันจะมีในเรื่องจริงๆเขาจะมียกขึ้นมาอยู่ว่าแบบเป็นคนแบบคิ้วหนา ตาโตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นแบบหล่อเหลาอะไรอย่างนี้แฟนมังกรหยกส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่า เสี่ยวจ้านคือเสี่ยวจ้านหล่อแต่เสี่ยวจ้านอะหล่อเกินก๊วยเจ๋งอะไรอย่างนั้นแล้วก็มีแบบเขาเมากัน นะว่าแบบเอ๊ะเสี่ยวจ้านหล่อนะแต่หล่อเกินไปเปล่าก๊วยเจ๋งไม่หล่อขนาดนี้ก๊วยเจ๋งมันต้องแบบดูติ๋มติ๋มดูแบบ nerd nerd หน่อยไหมอะไร feel นั้นนะก็อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของแฟนๆมังกรหยกเข้าไปผมไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาคุยกันออกรสออกชาติก็มาบอก <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายแล้วนะมังกรหยกสำหรับผมนะคนที่ไม่ได้เป็นแฟนมังกรหยกไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้เลยนี่คนนอกเลยนะ มองเข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมต่อกับเหี้ยอะไรไม่ติดเลย จริงๆต่อกับเหี้ยอะไรไม่ติดกูตามเหี้ยอะไรไม่ทันอีกก๊วยเจ๋งนี่ก็เงี่ยนขี่ม้าแล้วเกินโอ้โหมึงขี่ม้าขี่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 กูตามมึงไม่ทันเหมือนว่าไอ้เหี้ยนี่ก็ขี่ม้าไปไหนต่อไหนแล้วกูยังเดินอยู่ที่เดิมเลย <laughs> กูตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเรื่องบทเรื่องเนี่ยผมคลิกกับอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับในมุมที่ผมสามารถ connect กับมันได้อย่างเรื่อง ลายลักใช่ไหมครับลายลักลาย romantic comedy แล้วก็ เรื่องซีนแอคชั่นเรื่องอะไรผมมองว่าจังหวะเขาอ่ะมันจะเป็นจังหวะที่มันเป็น pattern เหมือนเราจะเห็น pattern อย่างเงี้ยได้ในหนังจีนกำลังภายในอยู่บ่อยๆอย่างเช่นแบบพ่อแง่แม่งอนพระเอกเข้าใจผิดโดนปั่นหัวมารจอมมารปั่นหัวพระเอกก่อนตอนแรกสร้างความปั่นป่วนให้ความสัมพันธ์และจุดยืนของก้วยเจ๋งกับอึ้งยงมันแปรปรวนใช่ไหมมันจะได้เกิดระยะห่างมันจะได้มีช่วงเวลาที่ระยะห่างตรงเนี้ยมันจะได้มาวิ่งตามหากันแล้วแบบได้เกิดการผจญภัยตื่นเต้น feel นั้นแล้วมันก็เป็น pattern ของมันนะสุดท้ายจบด้วย happy ending ก้วยเจ๋งปราบจอมมารได้สำเร็จอะไร feel นั้นมันก็เนี่ยไหลตาม pattern มันก็จะดูแบบมันดูเฉยๆหน่อยสำหรับผมว่าผมรู้สึกเฉยๆนะครับส่วนเรื่องการแสดงผมไม่ติดผมว่าการแสดงดีนะ เสี่ยวจ้านกับนางเอกเนี่ยเขาเล่นก็ผมก็ดูดีนะครับการแสดงหลายๆตัวดูโอเคหมดนะครับคอมพิวเตอร์กราฟิกงานตัดต่อ post production มันก็ดูไม่ real มันก็ยังรู้ว่าเป็น CG ตรงนี้ผมอาจจะขอหักหน่อยเพราะว่าการที่ทำหนังแล้วเราใส่คอมพิวเตอร์กราฟิกมันควรที่จะดู ไม่รู้ว่าเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกถูกไหมแต่อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆเพราะผมมองว่า มันยังอยู่ในเกณฑ์ดีต่อให้มันดูไม่เชื่อไม่อะไรอาจจะต้องหักนิดๆหน่อยๆแต่มันยังอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์กราฟิกงานตัดต่อ production ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะค่อนไปทางดีนะครับผมสุดท้ายแล้วนะสำหรับผมมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ภาคนี้ก็ อยากดูสู้กันอ่ะจริงๆแล้วอ่ะอยากดูสู้กันอ่ะปล่อยวรยุทธ์สู้กันอ่ะ ลำว้า อะไรอย่างเงี้ยถามอีกอย่างดิทุกคนใครแบบปกติเป็นแฟนหนังจีนกำลังภายในมันจะมีกระบงกระบี่ไม่มีใครใช้กระบงกระบี่กันบ้างอะแบบกระบี่ดึงดังอะปกติเราดูหนังจีนตอนเด็กๆมันจะมีกระบี่ดึงดังอะครับดื๋ยดื๋ยหนังจีนเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วไอ้กระบี่แบบบินไปวืบแล้วเอากระบี่เด้งกับต้นไม้ บีกระบี่ดึงดังอะมันไม่มีแล้วเหรอเหมือนผมไม่เห็นนานแล้วนะตอนผมไปย้อนดูไอ้มังกรหยกภาคก่อนหน้านี้ ภาคเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นปกไอ้ภาคเนี้ยก็ไม่มีนะไอ้กระบี่ดึงดังกระบี่แบบดึงดังดุกดิกนั่นน่ะ หรือมันเป็น ของคนละวัฒนธรรมหรือคนละพื้นที่หรือไอ้กระบี่นั้นเป็นของสำนักไหนหรืออะไรผมไม่รู้ไงถามเฉยๆใครมีความรู้บอกผมหน่อยว่ากระบี่ดึงดังเขายังใช้กันอยู่ไหม <laughs> ยุคนี้หนังจีนยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ก็ลองดูลองเช็คโรงหนังใกล้บ้านนะ เข้าโรงหนังเร็วชิบเป๋งไม่ใช่เข้าโรงหนังออกเร็ว ปัจจุบันเหลือรอบน้อยแล้วครับน้อยหนังเดี๋ยวนี้ยืนโรงระยะ สั้นมาก นะครับมังกรหยกไม่รู้ว่าปล่อยคลิปนี้ไปยังหาดูได้หรือเปล่าเผลอๆจะหาดูไม่ได้ด้วยซ้ำไป นะครับใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูครับถ้าไม่ใช่แฟนมังกรหยกอย่างน้อยๆก็ไปดูเราจะได้พูดได้ไงว่าหนังเรื่องสุดท้ายพันธมิตรเลยนะ เวลาแบบใครถามเราก็จะบอกอ๋อหนังเรื่องสุดท้ายพันธมิตรตอนนั้นหนังมันไม่สนุกเว้ยภาคเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็จะได้คุยกันได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะแว่นกรองแสงไม่ต้องมี นะครับยุคนี้เล่นโทรศัพท์โซเชียลปัดต๊อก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 อะไรเงี้ยก็ต้องมีใส่แว่นกรองแสงนะครับแล้วก็นี่ตัวนี้วากุวากุสั่งได้แล้ว นะครับไม่ต้องพีสั่งได้เลยตอนนี้นะครับไป ใช้โค้ดกันเยอะๆด้วยนะอย่าลืมนะครับโค้ด wormmovie ลด100 บาทครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอคุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ